ขนมสุดฮิตจากไต้หวันเหนียวหนึบหอมมันขอแค่ให้
It's about you, baby.
I'm mad at Disney, Disney. They tricked me, tricked me, had me wishing on a shooting star.
You, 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 you. 내가 힘들 때, 울 것 같을 때,
But now I'm twenty something. I still know nothing about who I am or what I'm worth.
기운도 이제 나지 않을 때. It's you. 날 걱정하니, It's you. 날 웃게 하니, 말은 해도 돼, boy, what do you say?
So call me up December, but I don't believe it will find it.
멀리든 언제든지 달려와.
I told us
바쁜 척도 없이 난 나타나.
'cause I felt sad love,
이게 말이 되니 난 물어봐.
I felt bad love.
너는
I'm mad at Disney, Disney. They tricked me, tricked me, had me wishing on a shooting star.
ง่ายเกิน นูกัตรสนมแคนเบอรี่ ขนมสุดฮิตจากไต้หวัน เหนียวหนึบหอมมันขอแค่ให้เธอได้ลอง การันตีว่าติดใจ อันดับแรก เราจะมาตวงมัชเมลโล่กันก่อน สูตรนี้จะใส่อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัม ต่อมาเตรียมกระทะ เทมัชเมลโล่ที่ตวงไว้ลงไป แล้วก็เทเนยละลาย เพื่ออะไรนะหรอ เพื่อง่ายต่อการหั่นในที่ร้อนเนี่ยแหละ แล้วเราก็จะทำการคนสักสิบวิ พอรู้สึกว่าเนยมันทั่วถึงแล้ว ก็ให้ตั้งเตา เปิดไฟอ่อน แล้วก็ผัดวนไปเรื่อยๆ หลายคนอาจจะถามทำไมไม่เปิดไฟแรง จะได้รีบทำรีบกินคำตอบคือไม่ได้ เพราะมัชเมลโล่มัน sensitive มาก ถ้าเปิดไฟแรงเนี่ย มันจะไหม้และแข็งแน่นอน พอน้องเริ่มละลายแล้ว ใส่นมผงลงไป บอกเลยว่ายี่ห้อนี้เข้มข้นหอมนมมาก และเอาตรงๆนะ สามารถใช้กับเมนูนมสดได้หมดเลย และยี่ห้อนั้นก็คือ Dreamy Milky Cream มีส่วนผสมของนมจากนิวซีแลนด์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ความหอมมันมีกลิ่นนมเข้มข้น สามารถใช้ส่วนผสมของเครื่องดื่ม ขนมหวาน ไอศครีม แถมยังสามารถลดต้นทุนสำหรับเมนูที่ใช้นมสดได้อีกด้วย ตรงนี้แนะนำให้คนไปประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที พอเริ่มไม่เห็นผงนมแล้ว เทแครกเกอร์ลงไป ตามมาด้วยแครนเบอร์รี่อบแห้ง หรือใครชอบกินถั่วจะใส่ถั่วแทนก็ได้ ในส่วนของเครื่องเนี่ยใส่ได้ตามใจชอบเลย พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วตักน้องขึ้นมา แล้วใส่เข้าไปในถาดแยก part นี้จะทรมานหน่อย เพราะนูกัตของเรานี่คือหนึบไม่ไหว พยายามเกลี่ยให้มันเข้ามุมแล้วก็ใช้กระดาษไขปิดหน้าเลย ใช้มือของเรากดให้หน้ามันเรียบ หรือใครมีลูกกลิ้งนี่ยิ่งดีเลย จะได้ประหยัดเวลาหน่อย แล้วก็นำเข้าตู้เย็น สอง ชั่วโมง ผลลัพธ์ที่ออกมาหน้าตาไม่เปลี่ยน แต่เพิ่มเติมคือแข็งขึ้น มาถึงตรงนี้ใครที่หิวจะซัดก่อนเลยก็ได้ แต่สำหรับผมเนี่ยกลัวฟันหักเลยขอใช้มีดหั่นก่อนดีกว่า ผมหั่นแนวยาวเป็น เจ็ด ชิ้น แล้วก็ปิดท้ายด้วยการหั่นตรงกลางเลย ตกแต่งเมนูนี้ด้วย Dreamy Milky Cream เนี่ยแค่เห็นก็อร่อยแล้วเอาจริง และหน้าตาของนูกัตก็คือเหมือนที่ไต้หวันเด๊ะๆเลย และไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเพราะรสชาตินี่เอาไปห้าวาว อันนี้ไม่ได้โม้ ง่ายเกิน
My heart is glowing, it's glowing, my heart is glowing up so I can't sleep at night.